อืม ยางเปลี่ยนแล้วนะ
บ่
โอ้
แต่เครื่อง
เฮ็ดแต่เครื่อง ไฟล่ะ สตาร์ทขึ้นให้มีไฟ หน้าไฟท้ายเด้อ ปอกแฮนด์ปอกหยังเปลี่ยนหมด
ผมเปลี่ยนยกปอกเนี่ย
คันเร่งอะ สายคันเร่งมื้อนี่
เขาเปลี่ยนอยู่แล้วสายคันเร่งสายโชค
อืม โอ้ ให้ขี่นำเลยเด้อ
ไม่อยากอายขี้
ว้าอยากวินเทจคือกัน อะไรครบๆเลยเนาะ อันครอบอันนี้ ครอบบังลม
บังลมอ่ะ
เออ
บ่ใส่ดอก
ตะกี้มันจะมีบังลมขาวๆปีกออกมาแม่นบ่
อืม
เห็นแตะคู่แล้วขี่สมัยเรียนหนังสือประถมเนาะ
นี่ดิไฟถ่าย อาร์ ซี ร้อย
เออ
อาร์ ซี ร้อย
แท้เลยตัวเนี่ย
ของเดิมเดิม
ป๊าดของแท้เลยนี่ บ่เปลี่ยน ใส่ตัวนี้เลยแต่ว่าเปลี่ยนหลอด เฮ็ดไฟนะ สตาร์ท แปลงใส่สตาร์ทมือเราไปยัง
มันมีรุ่นเครื่องสตาร์ทมือแบบนี้
ค่าสตาร์ทคือไม่นะค่าสตาร์ท
เว้ยนี่แหละมันเท่ไหม ขาสตาร์ทกับของใหม่แล้วนะแม่
โอ้
เป็นยังเส้นเราเปลี่ยนใหม่แล้ว
ไปไป
ท่านเดี๋ยวใบพัดมัน
ไป
มันเป็นใบใบพัดหมุนแล้วมันเข้าไปล่มเข้าไปเป่าในเครื่องมันดูดล่มเข้าทั้งหลังไปเป่าเครื่อง
อ๋อ อ๋อ
เพื่อ
อ๋อ เจ็ตคูลิ่ง อ่ะโอเคซ้ำนี่ละ เดี๋ยวมาเบิ่งบาทบิวแล้ว สิมาจากบาท สวัสดีครับ